ใหม่นะ อันนี้ร้านผัดไทย ร้านผัดไทยยังผัดอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนร้านนี้ ผัดกันร้อนๆใหม่ๆเลยนะ ได้ยินหรือยังเอ่ยได้ยินหรือยังเอ่ย อันนี้ร้านเต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอด ทำไมไม่เอากระทะทอดมาไว้ด้านหน้าเลยล่ะ เอากระทะทอดมาไว้ตรงนี้เลยทอดใหม่ๆแล้วมันจะน่ากิน นี่ร้านหมูในหนุ่มยังอยู่นะ ไปห้างมีแต่คนถามร้านหมูทอดในหนุ่มไม่มาเหรอร้านในหนุ่มอ่ะ
คนเยอะครับไม่ทัน
อ่านะ นี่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 
วันนี้ไม่ทันจริงครับ
ใช่หมูทอดในหนุ่มก็ยังขายยี่สิบเหมือนเดิม ได้
ได้ครับพี่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ครับ
มันไม่มีแล้วนะหมูทอดกล่องละยี่สิบ
โตอยู่ได้ไหนมาเลยนะคะ
หมูทอดในหนุ่มนี่อร่อยมาก
เพี้ยนเลยค่ะ
กล่องละยี่สิบนี้ยังขายได้อยู่
ขายได้
เออ
อร่อยมากเลยค่ะพี่ญา
ยังได้กำไรไหม
ยังได้กำไร
ยังได้กำไรอยู่นะ
เนี่ยเห็นเพื่อนบอกร้านนี้อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากร้านนี้ ขนาดไปขายที่ห้างเขาถามกันอ่ะเออ
กล่องเท่าไหร่อ่ะร้อยค่ะเอานี่กล่องแล้วก็เอา
เอาไปไปไป ทีละโซนไปทางนู้นก่อนแล้วย้อนกลับมาด้านนี้ แคบหมูก็ยังทอดอยู่นะแคบหมู นู่นนะ อันนี้หมูแผ่นหมูแผ่น อันนี้ร้านหมูแผ่นอันนี้ร้านจอยักษ์ จอยักษ์จอยักษ์ มีแต่ของอร่อยน่าทานทุกอย่างเยอะ
ครีมฮอน
ครีมอนครีมอน อันนี้ครีมอนนะ นี่ขนมครีมอนยังอยู่แล้วก็ ไข่แหนม แล้วก็ขนมไข่กรอบก็ยังอยู่ ขายอยู่นะแล้วก็สุดติ่งกระดิ่งแมว พูดนานไม่ได้คอแห้ง
<laughs>
พูดนานไม่ได้คอแห้ง
ติ่งกระดิ่งแมว
อ่ะเดี๋ยวพี่ยาไล่ให้ดูนะ พี่ยาไล่ให้ดูนะสุดติ่งกระดิ่งแมวอันนี้ วันนี้คนเยอะ
ทอดแป้งก่อน
ขนมอะไร พูดเลย สิบบาทสิบบาท น่ากินสิบบาทนี่ขนมเค้กไก่ญี่ปุ่น สิบบาทนะ อันนี้ส้มส้ม
ไข่ไข่ญี่ปุ่น
โรตีสายไหมเออน่ากินว่ะ
อันนี้ทำแป้งสดๆเลยครับ
พี่อยากทำเป็นป่ะ
ไม่เป็น พี่ยาทำไม่เป็น
อันนี้แหละไม่ไม่เรื่องง่ายๆเลยนะ
ใช่ทำไม่เป็นเลย
มือต้องแบบ
เนี่ยไม่ได้ก็ต้องทิ้งเลยนะ
เนี่ย
อ่าไม่ได้ก็ต้องทิ้งเลยนะ
ถ้าจับแป้งไม่ได้ก็วนไม่ได้
สี่เดือนแล้วก็จะเป็น
หรอ
โอ้
หัดแป้งทิ้งไปกี่กิโลแล้ว
โอ้ทิ้งกระเด็นไปเป็นลังๆ
อ๋อ
ตอนตอนเราจับแป้ง
กว่าจะประสบความสำเร็จไม่ได้ง่ายนะคนเราอ่ะ
เนี่ยสำคัญตอนคืนแป้งเนี่ยหรอ
ตอนตอนตอนจับแป้งแล้วตอนล้างแป้งขึ้น
อืม
มันยาก เนี่ยตอนล้างแป้งขึ้นเนี่ยมันยาก
อ๋อตอนเอาแป้งขึ้นเนี่ยมันยาก
ใช่เพราะว่ามันต้องกรอบออกให้หมดนะ
อืม
ใช่
แต่ผมเห็นเขาเห็นเขาเขาทำกันนะ
ใช่ที่เป็นที่เก่งไงเขาเก่งไงเขาเก่งแล้วใช่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีละนะ ปึ๊บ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 
แต่เวลาเราทำมันไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราทำใหม่ๆอะไม่ได้
ทำไปทุกวันเดี๋ยวก็เก่ง
ใช่เนี่ยสามเดือนสี่เดือนยังไม่เก่งเลย
อืมเวลาเอาแป้งขึ้นเนี่ยมันยากเนาะ
ใช่เนี่ย
เพราะมันจะได้รู้ความหนาใช่ไหม
เฮ้ยพี่ยาอยากลอง
รู้ไม่ง่ายเลย
ลงไหม
พี่เอกพี่ยาอยากลอง
ต้องใส่ถุงมือพี่ยาเลย
เอามาใส่ถุงมือลองได้ไหม
ได้ได้พี่ยา
เอามา ถือกล้องเดี๋ยวพี่ยาอยากลอง พี่ยาอยากลองว่าพี่ยาทำเป็นไหม
เฮ้ย พี่ยามีถุงมือยางไหม
พี่ยาขอยืนนะ
ใช่ถุงมือยาง
ถุงมือยางมา พี่ยาอยากลองทำดู
แล้ววิดีโอจะแรงกดออก
อ่ะอันนี้ไม่ไม่เคยไม่เคยทำเลยนะในชีวิตอ่ะไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วก็ ไม่เคยรู้หลักในการทำขนมอันนี้มาก่อนเลยดูว่าพี่ยาจะทำได้ไหม เอามาพี่ยาลองก่อน
เดี๋ยว ต้องไปแล้วเอ้าลองไม่เอามา
นี่ป่ะ
อันนี้ยังไม่สุก
อยู่นู่น จบเลยชีวิต
ถูกแล้วจ้ะ
จบชีวิตที่เหลือ
อ่ะพี่ยาอยากลองดูนะพี่ยาจะทำได้ไหม ดูว่ากว่าจะสำเร็จกี่แผ่น
ต้องเอามา
พี่ยาอยากลองเหมือนกันว่าพี่ยาจะทำได้ไหม
น้องโมดูอยู่
ให้เขาสอนก่อนทีแรกให้เขาสอนก่อน
ปยา
เอาสอนสอนพี่ยาก่อน สอนวิธีจับแป้งก่อน
จ้ะ ก็หยิบไปงั้นพี่ยาแล้วก็
อ๋อ
เนี่ย
ยากอยู่
จับทีละน้อยๆก็ได้จ้ะเพราะว่าเราทำทีละแผ่นก็ได้เพราะเรายังไม่เป็นเนี่ย
อ๋อ ยากอยู่นะยากอยู่นะ
พี่ยาเงี้ยจับแผ่นเดียวใช่ไหมคะแล้วก็พี่ยาก็ลง
อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
จ้ะแล้วก็เก็บแป้งขึ้นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วก็เอาเคียงปาดต้องแบบปาดเคียงปาดหน้าต้องเคียงมือ
ต้องต้องถือเตียงมือครับ
จ้ะ อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องต้อง
นี่ไม่ได้แล้วเสียแล้ว
ไม่ได้แล้ว
มันต้องปาดเลยใช่ไหม
ต้องปาดเลยจ้ะเวลาเดี๋ยวนะ
เอาให้เขาสอนก่อนทีนึง
พี่ยาเนี่ยจับนี่นะพี่จะจับไม่ต้องเยอะพี่ยาจับแค่
สอนก่อน
เกี่ยว
แผ่นเดียวก่อนก็ได้เพราะเรายังไม่ไม่
เอาแค่นี้นะ
อยากขึงให้มันเป็นเป็นก้อนนะครับ
แล้วก็เคียงปาด
เฮ้ยมันยากนะ
จ้ะเนี่ยแล้วก็คือให้เป็นก้อนอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็วาง
ขึงให้เป็นก้อนก่อน
เฮ้ยคือให้เป็นก้อนมันก็ยากนะพี่เอก
ตอนเราจับ
เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม
นะเนี่ยมันคอยจะรอดพี่ยาไม่ใหม่อ่ะ
มันจะรอดรอดมือ
ไม่ใหม่จะรอดนิ้วใช่ ไม่ใหม่มันจะรอดนิ้วนั่นแหละพี่ยาเนี่ยให้ให้เป็นก้อนต้องให้เป็นก้อนถ้าเกิด
แค่นี้ มันไม่เป็นน่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันไม่เป็นนะพี่เอก
ใช่
อ้าวแล้วแล้วระหว่างเอาที่ตักตักยอดไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่เป็น
นะ
เราตักแล้วหยอดได้ไหม
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ต้องเอามือต้องเอาฝ่ามือเนี่ยเนี่ยมันต้องเอาฝ่ามือ
เนี่ย
กดลงนี่นะเวลาเป็นนี้แหละเราต้องเอามือเราละเลงนี้
เนี่ย มันยากนะ
แล้วเราก็ต้องหยิบขึ้น
มันยากนะกว่ามันจะเป็นก้อนมันก็ยากแล้วอ่ะ
อืมแค่เอาไปเป็นก้อน
เนี่ย
ใช่มันต้องเป็นก้อน
อุ้ยมันไม่ได้ง่ายนะพี่เอก
พี่ยามันต้องเป็นก้อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาให้จับแป้งตอนแรกก็ไม่ลง
ต้องให้แป้งเป็นก้อนให้ได้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกก็ไม่เป็นต้องจับแป้งอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งจับแป้ง
เนี่ยไม่
ฝึก
อย่างเดียว
เป็น
ฝึกขึงให้ได้
แล้วก็กระเด็นไปแล้วก็
เอาเดี๋ยวพี่อาลองนี่ลองไม่เป็นก้อนนะ
พี่ยาลองลองเลยพี่ยาแล้วก็อย่างเงี้ย อย่างนี้แหละแล้วพี่ยาก็จับขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้ได้
อ่า อ่า ต้องปาดเลยนะเอาพี่อาจะลองเลยนะ
จ้ะ
ลองลองไม่รู้ไม่รู้ได้ไม่ได้นะลอง
จะลองก่อนได้พี่ยามันลองได้
ปึ๊บ
อะไรเอาเอาไม่ใช่เอาเอาอะไรตรงนี้ฝ่ามือพี่ยา
เอามือเอาฝ่ามือพี่ยา
เอาฝ่ามือเลยนะ
ครับอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ล้างแป้งขึ้น
แล้วก็รีบปาดทิ้งรีบปาด
เนี่ยตอนล้างแป้งก็ขึ้นไม่ได้
อ่าขึ้น
ยาก
จ้ะ
ยากยาก อุ้ยยากอะยากอะ
อันนี้ เอาใหม่พี่ยาแล้วใหม่
ยากเอาเรื่องยากยากอ่ะเดี๋ยวพี่ยาจ่ายค่าแป้งเสียให้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง แค่นี้
เฮ้ยมันยากอะ
พี่ยาลองจับ
เฮ้ยอาชีพนี้มันยากที่สุดในชีวิตเลยนะ ยากกว่าผัดน้ำพริกอีกนะ
บอกกันเนี่ยสี่เดือนห้าเดือนยังไม่เก่งเลย
อ๋อ ลงจิต
นั่นแหละต้องต้องให้เป็นก้อนพี่ยาแล้วก็เอาเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยละเลง
มันไม่เป็นนะดิ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
เนี่ย มันไม่เป็นเลยนะพี่เอกมันไม่เป็นเลยนะ
เนี่ยก็อย่าเป็นก้อนอย่างนี้ก็หลายเนี่ยให้ให้เป็นอย่างเงี้ยพี่ยาแล้วมันเรามันจะลงได้นี่ไงพี่ยาเราลงแล้วเอานี่ลงแล้วก็
มันไม่เป็น
ขึ้นเลย แล้วก็เปลี่ยนปาก
เนี่ยมันไม่เป็นนะเนี่ยมันติดมืออ่ะ
ใช่อ่ะ
เนี่ย อ๋อรู้แล้ว
นั่นแหละใช่ใช่ปิ้น
อ๋อรู้แล้วเฮ้ย
ที่ใช่ปิ้นจ้ะ
เฮ้ยนี่ไงรู้แล้วเอ้ย
แต่มันจะรอดออกมาข้างนอก
มันมันใช่มันจะรอดออกจาก
มันจะรอด
มันเยอะมันเยอะไปเปล่า
นี่ฝ่ามือ
อ้าวนี่นี่นี่อ้าวนี่นี่
พี่ยา
ใช่
อ้าวนี่นี่เริ่มเริ่ม <laughs> เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วเอาใหม่เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
เอาใหม่ใช่
เริ่มรู้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เริ่มรู้แล้ว
เดี๋ยวหยิบ
เฮ้ยเริ่มรู้แล้ว นี่ไงนี่ไง อ่ะรู้แล้วรู้แล้วนี่เริ่มเป็นแล้วนี่นี่นี่
ครึ่งครึ่ง
จะใช่ใช่ใช่
นี่เริ่มเป็นแล้วนี่
อ่า
นั่นแหละเขาจะหมุนเขาจะหมุน
อ่ะนี่นี่นี่
แล้วก็บีบลงมามาบีบที่เตา
อ่ะนี่นี่นี่รู้แล้วรู้แล้วนี่เห็นไหม
แล้วก็วางแล้วก็เอาเอาเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยคือ
ขั้นตอนแรกก็คือ ทำแป้งให้เป็นเป็นก้อนให้ได้ก่อน
ใช่
ก่อนที่เราจะหยอดลงไป
แล้วมันมันจะหลุดปะ
ไม่ช่างมันไอ้หลุดก็ช่างมันนี่นี่มันเริ่มเป็นก้อนแล้วพี่เอกอ่ะเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วอ่ะ
แล้วว่า ใช่ใช่ ใช่
เอาพอแล้วพี่ยามาเลยครับ
พอยังเอายัง
มาเลย
เอาเอาฝ่ามือกด
แปะ
ฝ่ามือไป
นั่นแหละแล้วก็หยิบแป้งได้กด
แล้วหยิบขึ้นครับพี่ยาหยิบขึ้นเลย
ทาหนเดียวค่ะแล้วก็หยิบ
เอาหยิบ
แค่หนเดียวครับมันหนา
โอ้
นั่นแหละ
เกินไป
เกือบได้แล้ว
แล้วก็รีบปาดอ่าปาด
เกือบได้ใช่
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
อ่า
ใช่ไม่ใหม่ก็ต้องเราต้องลงนี้แหละ
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหม่เริ่มเก่งแล้วเฮ้ย เฮ้ยเริ่มเก่งแล้วอ้าวเป็นก้อนแล้วลงปุ๊บ
อยู่ครับพี่เอกอยู่
เป็นก้อน
ใส่กระเป๋า
ตรงนั้นตรงนั้นเรา
ไม่ได้เลยตรงนี้
ไม่ได้
เก็บทิ้งเลยจ้ะ
เฮ้ยแป้งเสียไปหลายโลแล้วแหละ
ไม่เป็นไร